คุณพ่อไพบูลย์กับแม่อำพรผูกพันครับมาจากอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีความศรัทธาอยากสร้างพระสีวลีไปถวายวัด วัดพระเจ้าใหญ่แสนคำ1องค์ครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบล แล้ววัดป่าดงนาเริง1องค์ครับ ก็ขอเชิญชวนสาธุชนทั้งหลายที่มีบุญทุกท่าน ให้มาร่วมสร้างพระสีวลี77องค์ ซึ่งอยากสร้างให้เสร็จ
77 เมตร
77 เมตร 77 เมตร อยากสร้างให้เสร็จให้มาร่วมกัน มาสร้างบุญสร้างกุศลที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ขอเชิญชวนนะ คนเราอายุมันสั้นนะต้องสร้างไว้ก่อนละบุญ ไม่รู้ว่าเราจะไปวันไหน สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำบุญแหละ สาธุอนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่มาสร้างนะครับ สาธุสาธุ
ครับพี่น้องผมนายเอกชัยอันทรงนะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 12 ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดหนองคายของเรานะครับ อันนี้พาพี่น้องบ้านเรานะครับ มา รับพระสีวลีไปประดิษฐานนะครับ ที่ วัดแก้วประเสริฐจันทวรารามนะครับ อยู่ บ้านโนนแก้วนะครับ ตำบลโนนสมบูรณ์นะครับอำเภอเมือง ของเรานะครับอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ อนุโมทนาสาธุกับ เจ้าภาพนะครับ ทุกท่านนะครับที่มาร่วมสร้างร่วมถวายนะครับ ขออนุโมทนา แก่ท่านนะครับ ครับพี่น้องนะครับก็อยากให้มาร่วมทำบุญกันที่ วัดป่าม่วงมีชัยที่นี่นะครับ ที่จะมาร่วมสร้าง พระสีวลีนะครับ จะสร้างตรงนี้นะครับ ความสูงมัน77 เมตรนะครับ จะสร้างองค์ใหญ่ที่สุดนะครับที่ ในประเทศไทยนะครับ ก็ กราบขอเชิญชวนนะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มารับพระจากประธานต้นบุญนะคะ ไปประดิษฐานจังหวัดเชียงรายค่ะ แล้วขอเชิญชวนทุกๆท่านมาสร้างพระสงฆ์ 77 เมตรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเจริญพร อาตมาภาพในนามของวัดศรีมณีวัน พระประหลัดณรงค์อานันโท เจ้าอาวาสวัดศรีมณีวัน ซึ่งเป็นหนึ่งในจำนวนที่มารับพระสีวลีองค์ที่ 395 ผู้เป็นประธานต้นบุญก็คืออาจารย์หญิงพัฒน์ที่ได้มารับ องค์พระสีวลีในวันนี้จากจังหวัดตาก ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่และอีกหนึ่งบุญที่เราได้มาร่วมกับ กฐิน องค์ร่วมแสดงมุทิตาจิต และก็ร่วมแสดงบุญของกฐิน ของวัดป่าม่วงมีชัยนะซึ่งต่อไปในอนาคตนะที่นี่ก็จะ มีการประดิษฐสถานขององค์พระสีวลีสูง 77 เมตร ที่วัดป่าม่วงมีชัย จังหวัดบึงกาฬก็อยากจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้คณะศรัทธาญาติโยมให้มาร่วมนะบริจาคหรือว่าร่วมเป็นเจ้าภาพนะซึ่งทางกิจกรรมของอาจารย์ป๊อบธนโชตินั้นก็ได้เป็นกิจกรรมที่ดีเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาหนึ่งในหนึ่งเดียวในโลกนะพระสีวลีสูง 77 เมตรนะหา ที่ไหนไม่ได้นะหากท่านใดที่มาเป็น มีบุญกัลยาณมิตรทุกสารทิศนะจงมา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการ จัดสร้างพระสีวลีสูงจำนวน 77 เมตรในประเทศไทยแห่งเดียวแห่งแรกในโลกก็ว่าได้ก็ต้องขออนุโมทนานะขอบคุณกับทางคณะนะผู้จัดทำนะ ซึ่งได้มอบ พระสีวลีนะองค์สูง 2 เมตร 17 เซนนะให้กับทางวัดต่างๆรวมทั้งหมด 77 วัดนะและนะวัดที่ได้รับอนุโมทนาทุกวัดต่างทิศต่างที่หลายๆจังหวัดก็มีความยินดีปรีดากันเป็นอย่างมากขอเจริญพร
ก็ อาตมามาจากจังหวัดบุรีรัมย์ก็มาทั้งสามองค์นี้มาจากบุรีรัมย์ก็มี จากวัดสุภาโสพล แล้วก็วัดหนองจิกแล้วก็วัดสารวันทั้งสามวัดอำเภอลำปลายมาศของจังหวัดบุรีรัมย์ ก็จะไปประดิษฐานที่ จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของญาติโยมในตำบลในอำเภอต่อไปก็เรียนเชิญเจริญพรทุกคนทุกท่านที่ได้เห็นอยู่นี้ก็มาทำบุญร่วมกันมาร่วมกันสร้างพระสีวลีองค์ที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนะที่วัดป่าม่วง วัดป่าม่วงมีชัยจังหวัดบึงกาฬก็ขอเจริญพรมาร่วมบุญร่วมสุขด้วยกันเพื่อความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองของเราท่านทุกคนต่อไปขอเจริญพร
ครับกับสวัสดีครับกับผมพร้อมนะครับพระสีวลีนะครับวันนี้นะครับมาจากนะครับเพชรบูรณ์นะครับจะนำพระสีวลีไปประดิษฐานนะครับ3วัดในเขตตำบลท่าพลนางงั่วนะครับก็ นะครับที่นางงั่ว1องค์นะครับวัดโพสว่างนางงั่วนะครับและวัดเขาถ้ำพระนะครับทางขึ้นเขาค้อบ้านสมิเลิศนะครับและลงและนะครับวัดโคกสว่างนะครับสามัคคีนะครับตำบลท่าพลหลังโรงเรียนบ้านท่าพลท่าพลวิทยาคาร นะครับก็มารับนะครับพระสีวลี3องค์นะครับในวันนี้นะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับและขอขอบคุณนะครับคณะโครงการนะครับประดิษฐานพระสีวลี789องค์ทั่วไทยนะครับและขอขอบคุณอาจารย์ป๊อปนะครับโชตนพรบวรมหาบุญบารมีนะครับซึ่งนะครับเป็นพี่ชายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับกับกิจกรรมในวันนี้นะครับและนะครับขอเชิญชวนนะครับมาร่วมนะครับสร้างนะครับพระสีวลีนะครับสูง77เมตรนะครับที่วัดป่าม่วงมีชัยตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ก็วันนี้เป็นบุญใหญ่นะครับ ได้มีโอกาส ได้สร้างพระสีวลีที่จะสูง 77 เมตร ก็คือวันนี้ได้ถวาย ต้นเป็นต้นบุญถวายพระสีวลีเพื่อจะนำไป ประดิษฐานที่ภาคใต้แต่จำไม่ได้ว่าวัดอะไรนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะภูสนิสาทับทิมทองนะคะ วันนี้ก็เป็นบุญใหญ่นะคะ ได้มาสร้างพระสีวลีนะคะ องค์ที่ 472 นะคะ ถวายวัดบันไดช้าง และองค์ที่ 426 นะคะ ถวายวัดหลวงปู่ศรีที่จังหวัดแพร่นะคะ ขออนุโมทนาผลบุญนี้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและกัลยาณมิตรของข้าพเจ้าทุกคนด้วยค่ะ สาธุค่ะ
ชื่อนางสาวอัญชลีมูลตีเสาค่ะ มา รู้สึกดีใจมากที่ได้ร่วม เป็นประธานต้นบุญ ในการถวายพระสีวลีครั้งนี้ค่ะ
ดุจพรหมลิขิตชีวิต7 ปี7 เดือน7 วันอยู่ในพระครรภ์ ดุจสวรรค์ กำหนดไว้ ให้ท่านต้องเจอเพศภัยแต่สุดท้ายผ่านไปได้ด้วยบารมีธรรม ด้วยผลแห่งบุญจะ
ชื่อปูนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะบูชาพระสีวลีไปถวายในงานกฐินที่ลำพูนนะคะ1องค์ แต่ว่าพอบอกญาติติธรรมทั้งหลายกัลยาณมิตรทั้งหลายเนี่ยได้บุญมหาศาลเลย ได้มาถึง2องค์นะคะ ก็จะอีกองค์หนึ่งเนี่ยจะนำไปที่วัดพระเจ้าหลวงที่เชียงรายนะคะ ที่เนี่ยที่วัดป่าม่วงมีชัยเนี่ยจะมีการสร้างพระสีวลีนะคะ สูง 77 เมตร ซึ่งนับว่าเป็นมหาบุญมหากุศลมากเลย เป็นองค์ที่สูงที่สุดในประเทศ แล้วก็น่าจะมีหนึ่งเดียวในประเทศไทย อยากจะชวนเพื่อนๆญาติธรรมทั้งหลายนะคะ ผู้ใจบุญนักบุญทั้งหลายมาร่วมกันสร้างนะคะ ยังต้องใช้ปัจจัยอีกเยอะนะคะ ร่วมกันสร้าง ร่วมกันทำบุญนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นมหาบุญเป็นมหากุศล มั่งมีสีสุขนะคะ แล้วก็ร่ำรวยรุ่งเรืองด้วยกันนะคะ เรียนเชิญนะคะ
ที่ทั้งชีวิตท่านทรงพลีเพื่อพระธรรม เก็บคำสอนทุกๆถ้อยคำบำเพ็ญพระธรรม ชี้นำสู่ทางที่ดี จนทั่วทั้งปฐพีเรียกขานนามท่านว่า พระผู้ให้